สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารทอดพระเนตรอุทยานประวัติศาสตร์และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครคีรีจังหวัดเพชรบุรี วันนี้เวลา 11:20 น.สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเสด็จพร้อมด้วยพระสหายไปอุทยานประวัติศาสตร์และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครคีรีจังหวัดเพชรบุรี ในการนี้ประทับรถรางไฟฟ้าขึ้นไปยังด้านบนอุทยานประวัติศาสตร์และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครคีรีโบราณสถานที่สำคัญและมีชื่อเสียงของจังหวัด พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อปี 2402 บนยอดเขา3ยอดติดต่อกันประกอบด้วยพระที่นั่งวัดและกลุ่มอาคารต่างๆตามแบบศิลปะนีโอคลาสสิกของตะวันตกผสมผสานกับสถาปัตยกรรมแบบจีนอาทิยอดเขาด้านทิศตะวันตกเป็นที่ตั้งของพระราชวังอันเป็นที่ประทับประกอบด้วยทิมดาบองครักษ์ปัจจุบันเป็นจุดประชาสัมพันธ์นักท่องเที่ยวพระที่นั่งเพชรภูมิไพโรจน์เป็นพระที่นั่งองค์ใหญ่ที่สุดในหมู่พระที่นั่งบนพระนครคีรีใช้เป็นท้องพระโรงสำหรับออกขุนนาง ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดัดแปลงเป็นที่ประทับสำหรับพระราชอาคันตุกะจากต่างประเทศ ภายในเก็บรักษาโบราณวัตถุต่างๆได้แก่เครื่องราชูปโภคของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระที่นั่งเวชยันต์วิเชียรปราสาทภายในประดิษฐานพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหอชัชวาลเวียงชัยเป็นสถานที่ทอดพระเนตรดวงดาวตามตำราดาราศาสตร์และเป็นจุดชมวิวสามารถมองเห็นทัศนียภาพพระธาตุจอมเพชรและวัดพระแก้วน้อยรวมถึงทัศนียภาพของเมืองเพชรบุรี ยอดเขากลางประดิษฐานพระธาตุจอมเพชรเป็นเจดีย์ทรงลังกาแบบพระราชนิยมความสูงจากฐานถึงยอดเจดีย์ 40 เมตรภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุจากจุดนี้สามารถมองเห็นพระที่นั่งต่างๆรวมทั้งทิวทัศน์ของตัวเมืองเพชรบุรี ด้านทิศตะวันออกบนยอดเขาเป็นที่ตั้งของวัดพระแก้วน้อยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเป็นวัดประจำพระราชวังไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาเช่นเดียวกับวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ประกอบด้วยพระวิหารประดิษฐานพระนิรันตรายพระสุทธเสรเจดีย์หอระฆังและพระปรางแดงผู้สนใจสามารถขึ้นชม อุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรีได้ด้วยการเดินขึ้นหรือโดยสารรถรางไฟฟ้าเปิดให้เข้าชมทุกวันระหว่างเวลา 8:30 น.ถึง 16 น.